สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ขอนำท่านไปชมบรรยากาศการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับวันนี้เป็นการนัดหมายกลุ่มเป้าหมายมาฉีดวัคซีนเข็มที่2นะครับเป็นวัคซีนซีโนแวค และก็มีกลุ่มเป้าหมายบางส่วนเป็นเข็มที่1เป็นผู้ให้บริการด่านหน้านะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนายนฤชาโคสาศิวิไลมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่คณะเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ โดยมีท่านนายอำเภอเมืองบึงกาฬนายธีรพลขุนพานเพิงพร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบึงกาฬท่านนายแพทย์กมลแซ่ปึง ให้การต้อนรับและก็นำการตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนตามจุดต่างๆนะครับ ในนามคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนะครับที่มาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมกับนำคณะผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาคสนับสนุนการปฏิบัติงานของคณะเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นประเภทอาหารน้ำดื่มมาจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบึงกาฬโดยได้รับความเมตตาจากพระครูกันตธรรมสังวรหรือหลวงตาน้อยวัดภูงามตำบลชัยพร อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ ได้มอบปัจจัยและก็ให้จัดหาข้าวกล่องเพื่อเป็นอาหารกลางวันสนับสนุนการปฏิบัติงานของทีมแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ช่วยปฏิบัติงานฉีดวัคซีนในครั้งนี้ซึ่งท่านได้สนับสนุนทั้ง 8 อำเภอโดยจะนำไปมอบที่โรงพยาบาล หรือตามจุดตามกำหนดการที่แจ้งนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำการมอบที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬก็ต้องถือโอกาสขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่มีจิตศรัทธา และก็ต้องถือโอกาสขอบพระคุณท่านคุณพ่อสมควรราศีจากศรีวิไลเจริญยนต์นะครับที่ได้สนับสนุนไอศครีมเป็นอาหารว่างให้แก่คณะเจ้าหน้าที่และจิตอาสา รวมทั้งประชาชนผู้มารับบริการก็ได้ทานด้วยนะครับก็ถือโอกาสขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ได้นำน้ำดื่ม100 แพ็คมามอบให้กับคณะเจ้าหน้าที่เป็นการสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่ได้ร่วมบริจาคอาหารว่างน้ำดื่มและก็วัสดุอื่นๆซึ่งไม่สามารถเอ่ยนามได้ทุกท่านนะครับแต่ก็ถือโอกาสขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบริจาคในครั้งนี้นะครับเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งจะดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแล้วเสร็จก็ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับเราไปชมบรรยากาศการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุข นะครับว่าบรรยากาศการฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ
โควิดมันล่องไปกินปอดขันอยากสีหลอดต้องไปฉีดวัคซีนอย่ามั่วแต่ย่านจนวินอย่ามั่วแต่ย่านจนวินเซอร์ซาเมินมินโควิดสิกินปอดเซอร์ซาเมินมินโควิดสิกินปอด ให้ระวังไว้ย่างใกล้กันมันกะติดเด้อโควิดนี้ มาหอดมาไว้ใกล้โตระบาดโพดโพโควิดพุ่งยอดติดกันทุกวันตลอดและติดกันทุกวันตลอดขันอยากสีรอดต้องไปฉีดวัคซีนขันอยากสีรอดต้องไปฉีดวัคซีน งานนี้ต้องพึ่งหมอและอสมเด้อพี่น้องไทยเฮา หมอพร้อมพักกันลงทะเบียนโควิดว่าเมนเพียนฮัตโตเมียนให้สิ้นแมนสำหรับประชาชนทั่วไปรัฐบาลประสานให้อ่อนใส่ทั่วทินว้าวฝากผ่านอสมมาเล้าบอกพี่น้องไทยเฮาต้องไปฉีดวัคซีนแมนอยากได้ความสุขขึ้นมามีบุญพ่อนาจะลืมไปฉีดวัคซีน เฝ้าพากันไปฉีดวัคซีนเด้อโดนก็นี่ย่านจำนาพี่น้องบ่ได้ใส่แตะหน้ากากเข้าหากัน โควิดมันล่องไปกินปอดผู้ใดอยากรอดต้องไปฉีดวัคซีนรู้ตนหมอเห็นงานจนวินประเทศไทยโควิดต้องหายสิ้นสิได้ทำมาหากินฝ้าไปฉีดวัคซีนสิได้ทำมาหากินฝ้าไปฉีดวัคซีนเด้อฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันไทยเฮานั้นสิได้กลับมามวนคือเก่าเด้อแจ็กกี้ขี้โพใหญ่ขอบอก
อย.ก็ต้องไปตรวจรับคุณภาพสินค้าก่อน ข้อมูลตัวเลขครับ ลด คำสั่งของนายกตอนนี้ก็คือวันนี้เป็นวันที่3ของการฉีดแล้วโฟลว์ดีขึ้น และมี
อ๋อนี่ฉีดตรงนี้ใช่ไหมอ๋ออันนี้วัด
อันนี้ทำระบบเข็ม2จะได้โฟลว์ได้เร็วกว่า
อ๋อครับครับ นายฉีดยัง
รอคิวครับ
รอคิว
สวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวกระจายแจกให้มือ นี่มือที่ดีที่สุดละไม่มีเจ็บเลย มาก มือฉีดมาจากไหนครับเนี่ย คุณพี่มาจากไหนคุณพี่มาจากไหน
วันไหนที่ใคร
อยู่อปพจังหวัดเห็นท่านปภอยู่ข้างนอกอยู่ รอคิวอยู่ เจ็บปะเนาะ เจ็บปะเนาะ อย่าลืมบัตรครับ
คุณ นั่งรอตรงนู้นก่อน แก้วกาเหรียญค่ะ คุณอุบลแก้วกาเหรียญอยู่ไหมคะ คุณกัญญา คุณกัญญา คุณบุญมอบคำเสียค่ะ